ขายตรงดาวรุ่งมาแรงของไทย ประจำปี 2565 อินดีม ค่ายอินดีมกรุ๊ปถือเป็นค่ายขายตรงสัญชาติไทย ที่มีคุณก้องอัครรัตน์นิติพล ประธานกรรมการ ค่ายขายตรงแห่งนี้ต้องบอกว่าในปี 2564 ที่ผ่านมา ถือเป็นบริษัทขายตรงไทยที่โดดเด่น และมีข่าวดีออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับนักธุรกิจ และการได้บริษัท NR Instant Produce จำกัดมหาชน หรือ NRF เข้ามาถือหุ้น ส่งผลให้ภาพลักษณ์ของอินดีมจากเดิมที่ดีอยู่แล้ว ยิ่งโดดเด่นขึ้นไปอีก ด้วยความพร้อมทั้งการได้หุ้นส่วนที่มีความมั่นคงมาเป็น backup และระบบการจัดการหลังบ้านที่แน่นปึก จึงทำให้อินดีมในปี 2564 ที่ผ่านมา เติบโตจนกลายเป็นบริษัทขายตรงดาวรุ่งของไทยอีกค่ายหนึ่งอินดีมแม้จะเพิ่งเปิดดำเนินธุรกิจมาเพียงแค่ 3 ปีครึ่ง แต่ในปีที่ผ่านมาอินดีมสร้างผู้นำที่มีรายได้รวมเกิน 1 ล้านบาทมากกว่า 20 รหัส และนักธุรกิจที่มีรายได้มากกว่า 1 ล้านบาทต่อเดือนจำนวน 3 รหัส ขณะที่ในปี 2565 อินดีมพร้อมจะผงาดก้าวไปในระดับอินเตอร์โดยการเตรียมขยายตลาดออกไปยังตลาดต่างประเทศมากขึ้น พร้อมกับจับมือกับ partner เพื่อรุกตลาดใหม่ๆมากขึ้น โดยล่าสุดบริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชน หรือสบาย ได้ทุ่มเงินกว่า 137 ล้านบาท เข้ามาร่วมทุนกับอินดีมเพื่อรุกตลาดขายตรง ซึ่งเมื่อรวมกับ 2 บริษัท partner ที่จับมือกันก่อนหน้านี้ได้แก่ RS จำกัดมหาชน หรือ RS และบริษัท 4 Apple จำกัดที่เปิดตัวเหรียญ Popcoin ซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอลในโลก Entertainment เพื่อเปิดโอกาสให้กับนักธุรกิจอินดีมสามารถขยายฐานผู้บริโภคให้กว้างขึ้น เมื่อผสานกับแนวทางของอินดีมที่เตรียม up level ด้วยการเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อตอกย้ำความมั่นคงให้กับนักธุรกิจอินดีม ไม่เพียงเท่านั้นต้องจับตากลยุทธ์เด็ดๆ ที่ทางอินดีมเตรียมจะทยอยปล่อยออกมา เพื่อกระชากยอดขายในปีนี้ เรียกได้ว่าห้ามกระพริบตากันเลย ดังนั้นในปี 2565 อินดีมจึงถูกยกให้เป็นบริษัทขายตรงดาวรุ่งที่มาแรงของไทยที่ถูกจับตามองอย่างมากในปีนี้ครับ